นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ราชามุขัง มนุสสานันติณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในประมุขกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศีของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล มีการให้ทานรักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนาเจริญจิตภาวนา ในวันธรรมสวนะคือวันพระวันนี้ ซึ่งใกล้กับพิธี เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระเจ้าอยู่หัวของเราชาวไทยทั้งปวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเวียนมาบรรจบครบวาระที่เป็นการฉลองครบ 82 พรรษา ชาวประชาคนไทยได้ถือโอกาสทำบุญใหญ่ และฉลองให้เป็นการใหญ่ เพราะเป็นโอกาสที่เราทั้งหลาย มีความสุขใจที่ได้เห็น องค์พระเจ้าอยู่หัวมีพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และก็ได้ทำการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทีให้ปรากฏ ในโอกาสการต่างๆวิธีต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้นอกจากญาติโยมสาธุชนที่มาฟังเป็นประจำแล้ว คณะของสำนักเทศกิจ ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการภูลพันธ์ ก็ได้มาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมด้วย จึงชื่อได้ว่าทุกเราทุกผู้ทุกคน ได้มีความจงรักภักดีให้ปรากฏแสดงออกซึ่ง ความกตัญญูกตเวทีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และสถาบันพระมหากษัตริย์ กล่าวให้ชัดก็คือว่าประเทศไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาวัฒนาสถาพร โดยเฉพาะในยุคที่เราได้เกิดมานี้ อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ขององค์สมเด็จพระประมุขของชาติรัชกาลปัจจุบัน ก็ถือว่าได้ว่าเป็นบุญญาลาภแห่งชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น แสดงออกอันใดที่จะเป็นการปฏิการะตอบแทน ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงงานหนักกว่า 60 ปี เพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย เป็นการถวายกำลังใจ ให้พระองค์ได้คง อยู่คู่แผ่นดินไทยได้นานเท่านาน ต่อสู้กับโรคาพาธทั้งปวงด้วยกำลังใจอันยิ่งใหญ่ คือความรักที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็จะชื่อว่าเราทั้งหลาย ได้แสดงออกซึ่งความ เป็นคนดีคือมีความกตัญญูกตเวที คนที่จะมีชีวิตยืนยาวนั้นต้องมีกำลังใจเรียกว่าฉันทะ พอใจที่จะอยู่ อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อใคร ต่อสู้กับโรคร้ายเรียกว่าวิริยะ ยอมให้หมอรักษายอมทานยาเรียกว่าวิริยะ จิตตะก็คือฝักใฝ่อยู่เพื่อทำอะไรแล้วมีความสุข ก็จะอยู่ต่อ วิมังสาใช้ปัญญาสอบสวนอยู่เสมอ คนสูงวัยนั้นไม่ได้ใช้สมองสมองก็ฝ่อ เป็นโรคความจำเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ ก็ต้องให้มีเรื่องให้ท่านคิด ให้ท่านบ่นบ้างก็ยังดีปู่ย่าตายายเราคุณพ่อคุณแม่ ไปเยี่ยมไปเยียนไปสนทนาปราศัย ก็ทำให้ท่านได้ใช้สมองมีวิมังสาแต่ที่สำคัญก็คือว่า ท่านรู้สึกตัวเองว่ายังมีความสำคัญ มีความสำคัญตรงนี้แหละสำคัญ ครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัว ได้ ทรงเล่าให้อาตมาภาพผู้แสดงพระธรรมเทศนา ว่า สมเด็จย่านั้นตอนที่ประชวร ในระยะเวลาเรียกว่าบั้นปลายชีวิต ไม่อยากจะมีชีวิตต่อ ไม่ยอมเสวย พระเจ้าอยู่หัวก็ขอให้เสวย สมเด็จย่าก็บอกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเบื่อชีวิต ในหลวงก็จึงขอว่าขอให้สมเด็จย่าอยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้ในหลวง
น้อยเจ้า
พอในหลวง
ชอบ
ขอเท่านี้แหละสมเด็จย่าก็เสวยได้เยอะเลย
แข็งแรงอยู่
แล้วอยู่มาอีกหลายปี
ไปเถอะ
นี่ก็แสดงให้เห็นว่าคนจะมีชีวิตอยู่ต้องมีความหมาย เรียกว่าความหมายของชีวิต คนหนุ่มสาวฆ่าตัวตายเพราะไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อใคร ชีวิตมันหมดความหมาย เขารู้สึกอย่างนั้นเขาก็ฆ่าตัวตาย ที่เราเรียกว่าคิดสั้น เพราะเขายังมีความหมายต่อพ่อต่อแม่ต่อญาติต่อคนรักอีกมากมายและต่อโลกนี้ต่อประเทศชาติ ไปฆ่าตัวตายทำไม ไปคิดว่าตัวเองไม่มีความหมายเขาเรียกว่าคิดสั้นคิดแคบๆก็ทำลายตัวเองไป แต่ถ้าเข้าใจว่าตัวเองมีความหมายคนไม่ทำลายตัวเอง ไม่ตายผ่อนส่งก็คือดูแลรักษาตัวเอง ในทำนองเดียวกันถ้าคนไทยทั้งประเทศพร้อมใจกันแสดงความจงรักแสดงความห่วงใยพระองค์ท่าน <coughs> ขอให้พระองค์ อยู่ คู่แผ่นดินไทยไปนานเท่านานดังที่พระท่านมักจะถวายอดิเรกในตอนท้ายราชพิธีว่า อติเรกวสสตังชีวตุ แปลว่าขอพระองค์จงทรงพระชนยิ่งยืนนานเกินกว่า100 ปี เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องถวายพระพรกันอย่างนี้ และอย่าพูดแต่ปากแสดงออกให้ปรากฏ ในการที่ท่านทั้งหลายทำความดีและความดีอะไรจะยิ่งใหญ่ เท่ากับทำให้ทรงสบายพระราชหฤทัย พ่อแม่คงจะกลุ้มมากถ้าลูกตีกันทะเลาะกันตลอดเวลา ไม่อยากจะกลับบ้านก็เพราะว่าลูก ในบ้านนั้นมีแต่ระหองระแหงทะเลาะกันไม่รักกัน พ่อแม่ก็คงไม่สบายใจ ถ้าคนไทยจะถนอมรักษาพระกำลังใจของพระเจ้าอยู่หัวก็เลิกทะเลาะกันเสียที หันมาคืนดีปรองดองเพื่อเห็นแก่พ่อหลวงของชาติ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการถวายกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ความมีอยู่ของพระองค์นั้นเป็นศรีเป็นสิริของประเทศดังที่เรามีคำกล่าวว่าพระราชาเป็นสง่าแห่งแว่นแคว้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าราชามุขังมนุสสานัง ดังพระบาลีที่ได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นแปลความว่าพระราชา เป็นประมุขแห่งมนุษย์ทั้งหลาย พระราชาเป็นประมุขเพราะเป็นหัวหน้าเป็นประธาน ไปทางไหนทำอะไรคนในประเทศก็จะทำตาม พระพุทธเจ้าทรงเปรียบฝูง คนทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายในประเทศ เหมือนกับฝูงโคที่ข้ามแม่น้ำมันจะมีโคหัวโจกหัวฝูง หัวหน้าเนี่ยนำฝูงอยู่เรียกว่าโคหัวโจก ถ้าโคหัวโจกเวลาข้ามแม่น้ำไอ้ตัว ที่เป็นจ่าฝูงนี่ ข้ามไปทางไหนก็ตามลูกฝูงก็จะว่าข้ามตามไป ว่ายน้ำตามกันเป็นทิวแถว และถ้าหัวโจกหรือจ่าฝูงนี่คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา ลูกฝูงก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าคุณนันเจตรมานานังอุชุงคัจติปุงคโว เมื่อฝูงโคข้ามฟากแม่น้ำถ้าโคจ่าฝูงไปตรงลูกฝูงก็จะไปตรง ถ้าโคจ่าฝูงคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาลูกฝูงก็จะคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา ในหมู่มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าผู้เป็นหัวหน้าเดินตรงลูกฝูงลูกในคนในที่เป็นผู้ตามก็จะตรง ถ้าคดไปเคี้ยวมา คนที่ตามก็จะคดเคี้ยวไปเคี้ยวมา ดังที่เราพูดกันในหมู่ราชการว่าถ้าหัวไม่ส่ายหางมันก็ไม่กระดิก แต่ถ้าหัวส่ายไปส่ายมาหางก็กระดิก เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราจะทำในการแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน